อาวันนี้จะพามาปากคลองตลาดกันนะทุกคนเมื่อคืนน้องทักมาว่าแบบพี่วิวมาเดินเล่นมาถ่ายรูปเล่นกันแล้วเราก็ว่างพอดีด้วยนั่ง
คือ แล้ว อ่ะ
เอ็ม อาร์ ที มาลงสถานีสนามชัยนะทุกคนคือเรามาที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่สองนะ
คือ
เพราะครั้งแรกเนี่ยเพื่อนพามารอบนี้คือนัดกันที่
รอบ
Floral Cafe นภัสสรคือจริงๆอ่ะเดินทางมาง่ายมาก เปิด Google Map แล้วก็เดินตามได้เลยว่าสถานีเนี้ยเขาตกแต่งสวยเลยอ่ะ
เรา
ขึ้นมาแบบท่องเที่ยวก็คือจะได้
ถ้าเป็นนัก
feel แบบตื่นตาตื่นใจ เราจะออกที่ทางออกสี่นะ คือใกล้ที่สุดเลยเป็นปากคลองตลาดตามทางมาเรื่อยๆเขาก็มี
เดิน
map มาให้เราดูด้วย
ทางออกสี่เป็นบันไดให้เดินขึ้นนะทุกคน ท้องฟ้าสวยมาก แล้วเราก็จะเดินข้ามสะพานนี้กัน แดดแรงมากทุกคนหน้าหนาว โอเค มาข้ามทางม้าลายตรงนี้ อ่ะแล้วก็นี่ปากคลองตลาดแล้ว คือร้านน่ารักเยอะมากเลย สวยมาก โอ้ย มีเป็นละอองน้ำด้วย
ถึงแล้ว Floral Cafe จะอยู่ชั้นสองนะทุกคน
นี่ค่ะน้องที่นัดเรามานะคะ มาคาเฟ่พี่วิวว่างไหม <laughs> ทักมาเมื่อคืนเที่ยงคืน อ่าเดี๋ยวมาทำคอนเทนต์กับน้องสาว แล้วเราก็ถ่ายรูปเล่นกันนะคะ วันนี้เราจะมีภารกิจไปตามหาดอกดาวเรือง
หาดอกดาวเรืองให้แม่
โห สวยมาก มีภารกิจนิดหน่อย นี่นะคะภารกิจตามหาดอกดาวเรือง เต็มเลยตรงนี้ อ๋อ หอม เอามาช่วยกันค่ะ จะได้ดูแบบว่า น่ารักค่ะ ต้องจับไอ้พวกนี้ให้มันเรียบเรียบ ลงล่าง อีก โอเค อืม อ่ะแล้วก็แซม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วิวแซมเดี๋ยวหนูติด อืม ค่ะ อืม อ่ะต่อไปกระดาษ เราห่อสีขาวก่อน ดี ไอ วาย กันเองนะคะ สวยมาก อยู่กับพี่ดาราเหรอ ไม่ต้องยาวๆเกะกะนะเดี๋ยวจะมัดไม่พอ
นี่ค่ะทุกคนคือได้มาแล้วช่อดอกไม้คือน่ารักมาก มีดอกไม้เราก็ต้องถ่ายรูปนะ คือรูปสวยเลย ไปกันต่อกับอีกคาเฟ่หนึ่งนะ อันนี้คือร้าน After Sunrise ร้านน่ารักมากวิวดีด้วยทุกคนคือเห็นวัดอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
ช็อกโกแลต อืม อร่อย วันนี้เราทำภารกิจ พึ่งงอก นักท่องเที่ยว ท่องเที่ยว อยู่ๆก็คือ น้อง น้องอึใส่
วันนี้ก็คือสนุกมากๆเลยค่ะทุกคน
ไว้จะมาทำคลิปไปเที่ยวให้ดูใหม่นะ
ไปละ บ๊ายบาย